นี่สองตายายเฮ็ดหยังน้อนี่ สองยายนี่เฮ็ดหยังน้อนี่
กินข้าวโป่งค่ะ มื้อนี้ยายแลวเฮ็ดข้าวโป่งแพ็กเกจใหม่ค่ะ แผ่นน้อยๆค่ะ
แต่ก่อนเป็นแผ่นใหญ่เนาะ
แผ่นใหญ่ๆค่ะ
ฝีมือเฮ็ดข้าวโป่งในอดีตที่ค่ะ
โบราณ
สืบทอดมาจากแม่เพิ่นแต่โบราณพุ้นล่ะ
มันอึดขนมกินแล้วเฮ็ดข้าวโป่ง
เฮ็ดมาตลอด เฮ็ดเป็นแผ่นใหญ่ๆ
แซ่บๆ
ท่านผู้ชมก็สิเห็นบ่ครับ ที่ว่าแผ่นใหญ่ข้าวโป่งแผ่นใหญ่ๆน่ะ ที่นี่เพิ่นปรับมาเป็นรูปแบบน้อย เพื่อว่าสิสามารถอบได้
อบได้ค่ะ
ครับ
นี่อบ เฮ็ดแผ่นน้อยๆ ลองเบิ่งแล้ว แม่แก้วกับยายจิอบแล้วค่ะ นี่แผ่นอบแล้วนะคะ กรอบหอมหวานอร่อย
ครับ นี่ แซ่บๆ นี่ครับนี่
ค่ะ
บางเทื่อนี่ครับนี่ ข้าวโป่งน้อยๆ เทียบใส่มือเบิ่ง มือแบะออกเบิ่งแล้วก็ข้างๆ นี่ครับ แบบน้อยๆ
นี่สองแผ่นค่ะ ในถุงนี่สองแผ่น
นี่แบบน้อยๆครับ
นี่มันเป็นม้วน
บ่ต้องยุ่งยากในการที่ว่าหาไม้มาปิ้งพลิกไปพลิกมาใส่เตาถ่าน เฮาเพียงแค่เอาเข้าเตาอบ
เอาไปขังก็ได้
อบไฟฟ้า หรือขังก็ได้
เอาไปขังก็ได้
ไผบ่
สำหรับ
ครับ ผู้ใดบ่มี
เตาถ่าน
เตาถ่านก็สามารถเอาเข้าเตาอบ
ไมโครเวฟ มีเตาอบลมร้อน ครับ ก็ไปอบได้เลยนะคะ
ครับ
กินแซ่บด้วยค่ะท่านผู้ชมคะ แซ่บหวานหอมอร่อยนะคะ
หวานหอมกรอบอร่อย
แซ่บบ่ยายจิ
แซ่บค่ะ
ได้ยินฮอดเสียงกรอบๆเป็น
<laughs>
ปุ้ย
แซ่บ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  ติดต่อได้นะคะ ยายแลว
ข้าวโป่งยายแลว
หรือโรงเรียนผู้สูงอายุ อบต.สร้างถ่อค่ะ
ผลงานกิจกรรมเสริมอาชีพ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลสร้างถ่อ อำเภอเขื่องในครับ
หรือติดต่อได้ที่มานาเฮาค่ะ
ที่มานาเฮาก็ได้
ค่ะ จัดส่งให้ค่ะ แผ่นใหญ่แผ่นน้อยได้หมดนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมแม่แก้วพ่อศักดิ์ช่องมานาเฮา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ
ครับ ขอบคุณยายจิครับที่มาร่วมในการประชาสัมพันธ์ข้าวโป่งยายแลวนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ